มาค่ะ เราเข้าสู่ tense สุดท้ายแล้วนะคะ เราถึง tense สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เราจะมาเรียนเรื่อง future simple กันนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จริงๆ future เนี่ยตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าใครเรียนตั้งแต่ present เนาะแล้วก็ past และนี่เป็นซีรีส์ future นะคะ future เนี่ยสั้นสุดละแล้วง่ายสุดด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า future simple เนี่ยใน tense นี้นะเราใช้ยังไงได้บ้างนะคะ แต่ว่าอ่ะถ้าใครสังเกตได้นะคะ ก็คือตามชื่อได้เลยนะ ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าเฮ้ย future simple หรือว่าในแต่ละ tense เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง หรือว่าจะแยกประเภทได้ยังไงบ้าง กลับไปดูในวิดีโอที่อธิบายทั้งหมด สิบสอง tense นะคะ อันนั้นน่ะเห็นภาพชัดเจนทั้งหมดเลย พอเราเห็นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วเราค่อย zoom in เข้ามาเนอะว่าในแต่ละ tense เนี่ยมันมีdetail อะไรเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ โอเค มาดูที่ future simple กันนะคะ future simple ตามชื่อ tense เลยค่ะ future คืออนาคตนะอ่ะตามชื่อ future อนาคต และ simple แปลว่าง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นเอะอะอะไรก็ตามที่เราบอกว่า เอ้ยใช้กับเหตุการณ์อะไรที่มันง่ายๆในอนาคต เหตุการณ์ที่จะเกิดในอนาคตเราใช้ tense นี้ได้เลยนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น we will complete the project tomorrow อ่ะเราจะเสร็จโปรเจกต์เนี่ยทำโปรเจกต์อันเนี้ยพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้น timeline ตรงนี้นะคะ past now เราไม่ได้พูดถึงแล้วก็เรากำลังพูดถึง future ตรงนี้อยู่นะคะ เป็นเหตุการณ์เดียวที่เราบอกว่า เอ้ย เหตุการณ์นี้จะเกิดในอนาคต เราใช้ future simple นะคะ มาดูโครงสร้างประโยคกันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะแยกเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธแล้วก็ประโยคคำถามนะคะ อ่ะ tense เนี้ยง่ายสุดเลย เพราะว่าไม่ว่าประธานจะเป็นอะไรก็ตามนะ เราใช้ will ทั้งนั้นเลยค่ะนะ will แล้ว will ตามด้วยอะไรเอ่ย verb infinitive นะคะ ทวนอีกที verb infinitive คือ verb ที่ไม่ผัน ไม่ว่าประธานมันจะเป็นอะไรก็ตาม เราจะไม่ผัน คำว่าไม่ผันก็คือไม่เติม ing ไม่เติม ed ไม่เติม s ไม่เติมอะไรทั้งสิ้นนะคะ มันเป็น verb pure ช่องแรกเลยนะ อ่ะ subject บวก will แล้วก็ตามด้วย verb infinitive ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะบอกว่า เฮ้ย คืนนี้เดี๋ยวฉันโทรหา I will call you tonight เนี่ยแบบเนี้ยง่ายสุดเลย ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยบอก โอ้ I will call you tonight แปลว่าฉันจะโทรหาคืนนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ยมันเป็นอนาคตนั่นเองนะ เราก็ใช้แบบนี้นะคะ ต่อมาประโยคปฏิเสธค่ะ เราใช้ will อยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็แค่เติม not เข้าไปค่ะ ประโยคปฏิเสธ will not will not ตัวย่อมันคือคำว่า won't ค่ะ W O N apostrophe แล้วก็ t นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive ตัวย่อเนาะนะอ่ะถ้าจะบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะไม่เรียนเลข I won't นะคะ I won't study I won't study math tomorrow เอ้ย พรุ่งนี้ฉันไม่จะไม่ได้เรียนเลขนะคะ อันนี้เป็นการบอก tomorrow นะ เป็นการบอกพรุ่งนี้ บอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะไม่ทำสิ่งนี้นะอ่ะถ้าใครเรียนมาจนถึง future แล้วเนี่ย ก็จะพอจับทางออกแล้ววิธีการตั้งประโยคคำถาม เราก็เอาที่มันเป็น verb ช่วยย้ายไปอยู่ข้างหน้าอีกทีหนึ่งก็จะได้เป็นประโยคคำถามแล้วนะคะ ก็จะเป็น will ข้างหน้าเนาะ Will subject นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น ถ้าจะถามว่าเย็นนี้เนี่ย คุณจะทำการบ้านหรือเปล่า เราก็แต่งประโยคคำถามได้ว่า Will you do homework this evening? อ่ะ Will you do homework this evening? ตอนเย็นเนี้ยคุณจะทำการบ้านหรือเปล่า คำถามนี้เป็นการถาม yes no นะคะ พอเวลาการตอบปุ๊บ ตอบได้สองอย่าง yes I will อ่ะพอถาม will ก็ตอบ will yes I will no I won't นะคะนะอ่ะอันนี้เป็นการถามว่าใช่ไหมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้ามีพวก ดับเบิลยู เอช question ย้ายมาอยู่ข้างหน้า will อีกทีหนึ่งนะคะ ดับเบิลยู เอช question มีอะไรบ้าง what where when why who how which พวกนี้นะคะ ย้ายมาอยู่ข้างหน้า will อีกทีหนึ่งนะอ่ะตัวอย่างเช่น ถ้าจะถามว่า เออ คอนเสิร์ตอะจะเริ่มกี่โมง มันพูดถึงในอนาคตใช่ไหมคะ เราก็เอา what time มาไว้ข้างหน้าได้นะคะ เพราะว่า what time อันนี้เป็นการถามว่ากี่โมง what time will the concert start verb ที่เราใช้คือคำว่า start ค่ะเนี่ย What time will the concert start อ่ะคอนเสิร์ตเนี้ยจะเริ่มกี่โมง ฟังประโยคคำถามอีกทีหนึ่งเขาพูดว่า What time will the concert start เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบอะค่ะ เราได้ยินประโยคคำถามเขาถามว่า will the concert start เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบเป็นประโยคบอกเล่า เราก็ตอบทวนประโยคคำถามนั้นแหละค่ะว่า the concert will start at อันนี้กี่โมงอะไรก็ว่าไป อันนี้ at five p m นะคะ โอเค ตัวอย่างอีกประโยคนึง เราเอา where มาไว้ข้างหน้านะคะอ่ะเช่นถ้าเราจะถามว่า เออ สัปดาห์หน้าน่ะ คุณจะไปเที่ยวไหนนะ Where will you travel นะคะ Where will you travel next week นะว่าคุณน่ะสัปดาห์หน้าน่ะคุณจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะอ่ะประโยคคำถามเขาถาม Where will you travel เวลาเราตอบเราก็ต้องตอบเป็นประธานเป็น I เนาะเพราะว่าคำถามเขาถาม you ใช่ไหมคะ Where will you travel next week เราก็ตอบว่า I will travel นะคะอ่ะเวลาตัวย่อนะคะ ตัวย่อนะ เราสามารถใช้เป็น apostrophe ll แบบนี้ได้นะคะ ก็จะเป็น will เนาะ I'll travel นะ I travel to Phuket next week อ่ะถ้าจะตอบสถานที่อะไรก็ตอบไปนะคะ ก็ตาม ดับเบิลยู เอช question เลยนะ เห็นไหม future simple ง่ายมากนะคะอ่ะมาดูเรื่องคำบอกเวลานิดนึงค่ะ ถ้ามีคำบอกเวลาพวกนี้นะคะ มันก็จะเป็นคำบอกใบ้เนาะว่าถ้าเจอคำพวกนี้โอกาสที่จะอยู่ใน tense นี้ก็มีสูงนะคะ เช่นอะไรบ้างง่ายสุดเลย tomorrow tomorrow แปลว่าพรุ่งนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในอนาคตก็คือพรุ่งนี้หรือ next ก็ได้ค่ะนะ soon soon แปลว่าเร็วๆนี้ ในระยะเวลาอันใกล้นี้เร็วๆนี้ หรือ shortly ก็ได้ค่ะนะ shortly ก็แปลว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้นะ เดี๋ยวจะถึงแล้วเนี่ย shortly หรือ from now on ก็ได้ค่ะนะ from now on แสดงว่า from now on ก็แปลว่าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปมันก็พูดถึงสิ่งที่มันจะเกิดในอนาคตนะคะอ่ะหรือจะบอกว่า in a few minutes ก็ได้ค่ะ in a few minutes ก็คืออีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ in a few minutes หรืออีกอันหนึ่งคือ in the future นะคะ in the future โอเคนะคำบอกเวลาตัวนี้เป็นคำบอกใบ้นะคะ มาต่อกันข้างล่างนิดนึงค่ะ ถ้าใครจำได้นะคะ ในที่ present continuous อะครูมี mention อยู่นิดนึงนะ และได้พูดไว้อยู่นิดนึงนะคะว่าการใช้ verb to be แล้วก็ going to อะมันจะใช้กับเหตุการณ์ที่จะเกิดในอนาคตอย่างแน่นอนได้เหมือนกันนะคะ โครงสร้างประโยคนะคะที่อยู่ใน present con นะ ถ้าใครไม่แน่ใจไปดู present con ได้มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งนะคะ ที่เราบอกว่าเฮ้ยเราจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตที่ค่อนข้างแน่นอนนะคะ เราก็ใช้เป็นเหตุการณ์ในอนาคตได้ ก็จะใช้เป็น is am are นะคะ ตามด้วย going to นะ เดี๋ยวดูตัวอย่าง going to บวกด้วย verb infinitive นะคะอ่าแบบนี้แหละ is am are going to บวกด้วย verb infinitive นะคะ ดูประโยคตัวอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบาย เช่น ตัวอย่างประโยคบอกเราบอกว่า I'm going to meet my friends this evening อ่ะฉันเนี่ยกำลังจะไปเจอเพื่อนตอนเย็นนี้ เอ้ย ถามว่าอันนี้เจอยัง ยังใช่ปะ I'm going to meet my friend this evening ก็บอกว่าเนี่ยตอนเย็นเนี้ยฉันกำลังจะไปเจอเพื่อนนะคะ ซึ่งการใช้ I'm going to เนี่ย มันไม่ได้แปลว่ากำลังทำนะคะ มันแปลว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ แสดงว่าแน่นอนแปลว่าอะไร นัดหมายไว้แล้วนี่นัดเพื่อนไว้แล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปเจอเพื่อนตอนเย็นนี้นะคะ ประโยคตัวอย่างถัดมา What time are you going to see the dentist? ว่าเนี่ยคุณจะไปเจอหมอฟันนะ dentist คุณจะไปเจอหมอฟันตอนกี่โมง แสดงว่า แสดงว่านัดไว้แล้ว are going to นะคะ มันอะไรก็ตามที่เหตุการณ์ในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ เราใช้ is am are going to นะ ตัวอย่างอีกประโยคนึงเราบอก โอเค look at the sky, it's going to rain บอก เอ้ย มองท้องฟ้าสิ ฝนมันกำลังจะตก it's going to rain แสดงว่าสิ่งนี้มันกำลังจะเกิดอย่างแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่า ตรงนี้มันจะไม่ใช่ will ตามด้วย verb infinitive มันใช้เป็น present continuous อ่ะ เดี๋ยวครูจดไว้ตรงนี้ว่าจริงๆ tense อันเนี้ยมันคือ present con นะ กลับไปดูที่ present con ได้มีอยู่ข้อหนึ่ง present con เราบอกว่าถ้าใช้หน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะใช้กับเหตุการณ์ในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ หรืออะไรก็ตามที่เราตัดสินใจที่จะทำอย่างแน่นอน หรือเหตุการณ์อะไรก็ตามที่วางแผนไว้แล้ว อ่าวางแผนไว้แล้ว ชัวร์แน่ ๆ ว่าจะเกิดขึ้นนะคะ หรืออะไรก็ตามที่เรานัดไว้แล้ว เราใช้ going to ได้นะคะนะอ่ะตรงนี้ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะเป็น verb ing แต่มันหมายถึงในอนาคตนะ โอเค จบ future sim จริงๆ คีย์หลัก future sim มีอยู่แค่นี้แหละ will ตามด้วย verb infinitive นะคะ ไม่ว่าประธานจะเป็นอะไรก็ตามเราก็ใช้ will นะ โอเค อ่ะจบ future sim นะคะ แล้วเดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากเบรกวิดีโอเบรกก่อนได้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูเฉลยใน part ถัดไปนะคะ มาค่ะ มาเฉลยแบบฝึกหัดที่หนึ่งกันนะคะ อันนี้จะต้องดูความหมายของประโยคด้วยนะ จริงๆ อันนี้มันง่ายแหละ เราต้องดู เรารู้แค่ว่ามันใช้ will แน่นอนใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องดูความหมายของประโยคด้วยว่าเราจะใช้ will หรือจะใช้ won't นะคะคำว่า won't ก็ย่อมาจาก will not นั่นเอง ข้อที่หนึ่งนะ Don't worry about the exam, you จุดๆ do just fine นะคะ Don't worry about the exam ก็คือ เอ้ย คุณไม่ต้องกังวลเรื่องข้อสอบหรอก คุณน่ะจะทำได้ดี คุณจะทำได้ผ่านมันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ you will do just fine นะ fine แปลว่าโอเคนะ เหมือนเวลาเราพูด I'm fine เนี่ยสบายดี ฉันสบายดี fine มันคือโอเคอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวล you will do just fine โอเค ข้อที่สองนะคะ I จุดๆ forget your birthday นะ forget แปลว่าลืม promise I promise promise แปลว่าสัญญานะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะ I will forget your birthday หรือ I won't forget your birthday ดี อันนี้เราก็ควรจะไม่ลืมใช่ไหม I won't forget your birthday เออฉันจะไม่ลืมวันเกิดคุณหรอก I promise ฉันสัญญานะคะ ข้อที่สาม she จุดๆ come to the party because she's feeling sick อ่ะ come to the party แล้วข้างหลังบอกว่า she ป่วยใช่ปะ she's feeling sick เพราะฉะนั้นถ้าเขาป่วยเขาต้องไม่มาปาร์ตี้เนาะ She won't come to the party because she's feeling sick ข้อที่สี่นะคะ If you don't hurry ถ้าคุณไม่รีบ we จุดๆ miss the train นะคะคำว่า miss the train ในนี้แปลว่าตกรถไฟนะ ถ้าคุณไม่รีบใช่ปะถ้าคุณไม่รีบอ่ะถ้าคุณไม่รีบ คุณจะตกหรือไม่ตก ถ้าคุณไม่รีบ คุณจะตกสิ คุณจะต้องตกรถไฟ We will miss the train ข้อที่ห้านะคะ I จุดๆ call you as soon as I get home นะ as soon as แปลว่าทันทีที่นะคะอ่ะแสดงว่าทันทีที่ฉันถึงบ้านฉันจะโทรหาคุณแน่นอน I will call you as soon as I get home ข้อที่หกนะคะ she จุดๆ be happy to hear the good news นะอ่ะแสดงว่า she จะต้องมีความสุขหรือ she ต้องไม่มีความสุขดิบอกว่าอันนี้ต้องเป็น she ต้องมีความสุข she will be happy to hear the good news good news ก็คือข่าวดี ข้อที่เจ็ด he จุดๆ go to the gym today because he's too tired นะคะ tired แปลว่าเหนื่อย he's too tired แปลว่า เออ เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเหนื่อยเกินไป เพราะฉะนั้นเขาต้องไม่ไปยิมเนาะนะคะ He won't go to the gym today because he's too tired ข้อที่แปดนะคะ I จุดๆ help you with your homework after dinner นะ ก็บอกว่ามันควรจะบอกว่าฉันจะช่วยใช่ป่ะ ฉันจะช่วยคุณทำการบ้านหลังทานข้าวเสร็จ I will help you นะ มันเป็นการตัดสินใจตอนนี้บอกว่าเออเดี๋ยวฉันช่วยนะ เดี๋ยวฉันช่วยทำ I will help you ข้อที่เก้านะคะ the meeting จุดๆ start at nine a m so don't be late นะ ดังนั้นห้ามสายอย่ามาสายเพราะ meeting จะเริ่มนะ will start at nine a m ข้อที่สิบนะคะ สุดท้าย he จุดๆ pass the test ถ้าเขาน่ะไม่อ่านหนังสือไม่เรียนหนังสือเนี่ย เขาก็ต้องทำข้อสอบไม่ผ่านสิ he won't pass the test เขาจะทำข้อสอบไม่ผ่านถ้าเขาไม่อ่านหนังสือนะคะ โอเค อ่ะ อันนี้ will กับ won't ผ่านนะ ไปที่ exercise สอง นะคะอ่ะ exercise สอง ตรงนี้นะเป็นการที่เราจะต้องดูในแต่ละประโยคว่าควรจะใช้ will หรือจะใช้ verb to be going to นั่นเองนะคะอ่ะมันต่างกันตรงที่ว่าถ้าใช้ will อะค่ะ มันจะเป็นการบอกเหตุการณ์ในอนาคตที่ตัดสินใจบอกว่าเฮ้ยตอนนี้บอกเดี๋ยวฉันจะทำเดี๋ยวฉันจะทำนะคะ มันเป็นการพูดอะไรทั่วๆไปเนาะน้ำหนักมันไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ be going to เหมือนตะกี้ค่ะ ที่เราบอกอะไรก็ตามที่นัดหมายไว้แล้วเนาะที่มันจะเกิดอย่างแน่นอนนะคะ เราจะใช้ be going to มาตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งเขาถามว่า why are you putting on your coat ทำไมคุณถึงใส่เสื้อโค้ทล่ะ แล้วมันเป็นกำลังใส่ด้วยนะ why are you putting on put on แปลว่าสวมใส่นะคะ เนี่ยทำไมคุณถึงกำลังสวมใส่เสื้อโค้ทอยู่นะคะ ตรงนี้เราตอบว่า I'm going to go outside นะคะ จริงๆ ตรงนี้แอบยากนิดนึงทำไมถึงตอบว่า I'm going to go outside นะ เพราะว่าประโยคตรงนี้ค่ะ มันเป็นการบอกว่าเอ้ยทำไมคุณถึงกำลังสวมใส่ด้วย why are you putting on ทำไมคุณกำลังสวมใส่เสื้อโค้ทแสดงว่าอันนี้มันค่อนข้างชัวร์แน่นอนนะคะ ว่าเออฉันกำลังจะไปข้างนอกก็เลยใช้เป็น I'm going to go outside เนี่ยแน่นอนเดี๋ยวฉันกำลังจะไปข้างนอกนะคะ โอเค ข้อที่สองนะคะ What are your plans for the weekend นะ What are your plans ก็คือ plan ที่คุณจะทำเนี่ยในสุดสัปดาห์นี้คุณจะทำอะไรนะคะ What are your plans เป็นถามเรื่อง plan อ่ะ มันก็เลยค่อนข้างจะแน่นอนนิดนึงนะคะ เราก็เลยใช้ โอเค ขอเป็นว่า I'm going to visit my parents นะคะอ่ะมันมี verb ไปข้างหลังอยู่เนาะ มี I กับ visit นะคะ โอเค ข้อที่สามนะคะ I can't reach the top shelf เออเนี่ย ฉันเอื้อมไม่ถึง top shelf ก็คือชั้นวางของที่อยู่ชั้นบนสุดน่ะ top shelf นะคะ ฉันน่ะเอื้อมไม่ถึงเลยนะอ่ะแล้ว B ก็เลยบอกว่า don't worry จุดๆๆ it for you แล้วก็มีคำว่า I กับคำว่า get นะคะ บอกว่า เออ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ ก็เป็น I will get นะคะ เนี่ยประโยคในลักษณะนี้เราแค่บอกว่า I will get it for you แค่นี้ก็พอนะคะ โอ้ไม่ต้องว่า I'm going to get นะ I'm going to get นี่คือแบบว่าเหมือนวางแผนไว้ล่วงหน้าบอกว่า เอ้ย แกเอาของบน shelf ไม่ถึงใช่ไหมเออ เดี๋ยวฉันจะวางแผนไปเอาให้เธอนะไม่ต้องขนาดนั้น บอกว่า เออ เดี๋ยวฉันทำให้นะ ตอนนี้บอกเลยนะ ตอนนี้ตัดสินใจตอนนี้เดี๋ยวจะทำให้ I will get it for you แค่นี้นะคะ โอเค ข้อที่สี่นะคะ I'm hungry ฉันหิว อ่ะ ฉันหิวแล้วก็ B ตอบว่า I จุดจุด some sandwiches นะ มีคำว่า I กับ make นะคะอ่ะบอกว่า I'm hungry A บอก I'm hungry ฉันหิว บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันไปทำแซนด์วิชให้นะคะ เวลาบอกอะไรที่ตัดสินใจจะทำณตอนนี้เลยในอนาคตอันใกล้นี้ก็ตอบได้เลยว่า I will make some sandwiches แค่นี้บอกว่าเออเดี๋ยวฉันทำให้เดี๋ยวฉันทำให้นะคะ โอเค ข้อที่ห้านะคะ I've lost my wallet เออ ฉันทำกระเป๋าตังค์หาย อ่ะ แล้ว B ก็เลยตอบว่า don't worry ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ จุดจุดจุด you some money แล้วก็ข้างหลังมีคำว่า I กับคำว่า lend นะคะ lend แปลว่าให้ยืม อ่า lend แปลว่าให้ยืมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่า เออ ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวฉันให้เธอยืมเงินก็เป็น I will lend I will lend you some money เดี๋ยวฉันให้เงินเธอยืมนะนะคะ ไม่ต้องว่า I'm going to lend นะ มันทางการเกินไป มันไม่ต้องแน่นอนขนาดนั้น บอกแค่ว่า เออ เนี่ย กระเป๋าตังค์ฉันหาย เดี๋ยวฉันให้เงินเธอยืมแค่นี้ก็จบนะคะ โอเค ต่อมาข้อที่ หก นะคะ This food doesn't taste very good, does it? นะ บอกว่า เอ้ย อาหารในนี้มันรสชาติมันไม่อร่อยเลยใช่ไหม เวลาแปลนะคะ doesn't taste very good ก็คือรสชาติมันไม่ดีเลย does it ใช่ไหม B ก็เลยตอบว่า no, it's horrible แบบเออ มันแย่มากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกว่าเขาต้องไม่กินถูกไหม แสดงว่า horrible มันแปลว่าแย่มากค่ะ พอแย่มากปุ๊บเราก็ต้องบอกว่าไม่กิน ข้างหลังมี I not eat แสดงว่าเราต้องบอกว่า I won't eat นะ บอกแค่นี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้อง I'm not going to eat อะไรแบบนั้นนะ เราบอกแค่ว่า โอเค เออ ฉันไม่กินอ่ะ ตอนนี้ฉันไม่กินแค่นี้นะคะ โอเค ข้อที่เจ็ดนะคะ Do you hear that Sarah is leaving London? เอ้ย คุณได้ยินหรือเปล่าว่าซาร่ากำลังจะกำลังจะออกจากลอนดอนไปแล้ว คือกำลังจะย้ายออกไปแล้วนะคะ เขาเขากำลังจะกลับแล้ว อ่ะ แล้ว B ก็เลยบอกตกใจบอก oh no, I didn't. When จุดจุดจุดนะ แล้วก็มี she leave เพราะฉะนั้นเนี่ย พอถาม when อ่ะ when แปลว่าเมื่อไหร่ แล้วประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะ เป็นประโยคคำถามนะ ไอ A เนี่ยบอกว่า เนี่ยฉันได้ยินมาว่าซาร่ากำลังจะออกจากลอนดอน แล้วก็บอก อืม B ก็เลยบอกว่า โอ้ไม่ ไม่ได้ยินเรื่องนี้เลยนะ แล้วก็เลยต้องถามว่าเมื่อไหร่เขากำลังจะออกใช่ไหม แสดงว่าอันนี้ค่อนข้างแน่นอนแล้ว ว่า she น่ะกำลังจะย้ายออก เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น when is she going to leave นะคะอ่า อันนี้มันค่อนข้างแน่นอนเพราะว่าประโยคข้างบนอะ Sarah is leaving แปลว่า Sarah เขาจะออกจากลอนดอนแน่ๆแหละ อันนี้ก็เลยถามใน way เดียวกันนะว่าแบบเออเออ when is she going to leave นะคะ ข้อที่ แปด นะคะ Are you going somewhere tomorrow ว่าเออพรุ่งนี้เนี่ยคุณจะไปไหนหรือเปล่า Are you going somewhere tomorrow พรุ่งนี้คุณจะไปไหนหรือเปล่านะคะ B ก็ตอบว่า yes แล้วก็จุดๆๆนะ the new movie with my mom นะคะ แล้วก็มี I watch แสดงว่าเขาจะต้องบอกว่า เอ้ย อันนี้ค่อนข้างชัวร์เนาะ ดูน้ำหนักแล้วค่อนข้างชัวร์ใช่ไหม มันดูจากประโยคคำถามได้ด้วยเช่นกันค่ะ บอก Are you going somewhere tomorrow คุณจะไปไหนหรือเปล่าพรุ่งนี้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ yes ต้องเป็น yes, I'm going to watch นะคะ อันนี้น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะ มันค่อนข้างชัวร์ว่าเขาจะไปนะคะ ข้อที่ เก้า สุดท้ายค่ะ I'm feeling really overwhelmed with all this work อ่ะ ฉันรู้สึกแบบ overwhelmed แบบรู้สึกแบบท่วมท้นเยอะแยะไปหมดนะ แบบรู้สึกแทบจะโดนงานทับอะไรแบบเนี้ย เออ ฉันรู้สึกแบบเยอะไปหมดเลย งานเยอะแบบท่วมท้นไปหมด B ก็เลยตอบ it's okay จุดจุดจุด you finish it after lunch แล้วก็มี I กับ help นะคะ แสดงว่าเป็นการบอกเลยว่า เออ เนี่ย เดี๋ยวฉันจะช่วยก็เป็น I will help นะคะ เอาแค่นี้พอนะ บอกว่าเออเออเดี๋ยวฉันช่วย I will help you finish it after lunch เดี๋ยวฉันจะไปช่วยเธอตอนหลังกินข้าวเสร็จนะคะ บอกแค่นี้นะ ไม่ต้องแบบ I'm going to help เออ บอกแค่ว่ามันบอกนะตอนนี้บอกว่าเออเดี๋ยวฉันช่วยก็คือในอนาคตเดี๋ยวฉันช่วย อันไหนที่น้ำหนักมันน้อย มันตัดสินใจณตอนนี้น้ำหนักมันน้อยเราใช้แค่ I will ก็พอนะคะ โอเคค่ะ จบที่ future simple ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ จะเป็นเหมาที่เหลือเลยนะ เหลือ future นะคะ เหลืออะไรบ้างอะ future con future perfect แล้วก็ future perfect con นะคะ ในคลิปถัดไปเนี่ย เดี๋ยวจะรวบเป็นคลิปเดียวเลยนะ เพราะว่าโอกาสที่จะเจอเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็เลยแบบฝึกหัดอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ จริงๆ future simple ง่ายแหละ เอะอะก็ใช้ will ทั้งนั้นเลยในอนาคตนะคะ มีแค่นี้นะคะ โอเค ถ้าใครมีคำถามใดๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาถามเรื่องเอ่อขอซื้อชีตก็ได้นะคะ จะได้ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะ ก็ในแต่ละบทเนี่ยมีแบบฝึกหัดให้ทุกอันนะคะ แล้วก็มีอะไรก็เนี่ยดูวิดีโอฟรีได้เลยนะคะ เรียน grammar ได้ทุก point เลย ใครเตรียมสอบนะคะ ก็สามารถมาทบทวนในวิดีโอนี้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปเรื่อง future นะคะ ที่เหลือเนี่ยใกล้หมดแล้วนะเรื่อง tense นะคะ วันนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ